ผู้เล่นใหม่ควรทำตัวนี้ด้วยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่เป็นผู้เล่นใหม่ได้ตัวนี้มาจะถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง 67% เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs Summoners Cast นะครับ ก็นี่ครับผมแวมไพร์ไฟจะประเทศอะไรใครก็ได้นะ <laughs> สำหรับแวมไพร์ไฟตัวนี้นะก็เป็นตัวหนึ่งที่แบบว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆได้มาในช่วงแรกๆเนี่ยตัวนี้จะช่วยให้เพื่อนๆสามารถผ่านคอนเทนต์ต่างๆ ได้ง่ายขึ้นมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยแวมไพร์ไฟเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ตัวหนึ่งเนี่ยที่แบบเอ้ยจริงๆต่อให้มันเป็นสาย Attack นะแต่ว่าความสามารถของมันเนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากสำหรับการเล่น ในแทบจะทุกคอนเทนต์เลยนะครับ แล้วก็ ID ที่โตแล้วอ่ะก็จำเป็นที่ต้องใช้ตัวนี้อยู่เช่นกันนะครับสำหรับแวมไพร์ไฟนะครับผมทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นนะ เราต้องเข้าใจองค์ประกอบของเกมนี้ก่อนนะ ก็คือเกมนี้มันจะมีลักษณะของสิ่งที่เรียกว่า Attack Bar นะครับ Attack Bar ก็คือเกจที่จะบอกว่าเอ้ยตัวไหนจะออกก่อนออกหลังอะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูนะนี่ครับเนี่ยก็คือตัว Attack Bar นะอย่างสมมติเวลาเราเข้ามาในเกมนะครับ Attack Bar เนี่ยคือหลอดสีฟ้าด้านล่างนะครับ หลอดสีฟ้าด้านล่างเนี่ยจะเป็นตัวบ่งบอกว่า monster ตัวไหนก็ตามนะครับที่จะได้ turn นะครับก่อนหลังนะครับ ก็อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหมเราจะเห็นว่าตัวฟรานนะครับผมหรือว่าแฟรี่ควีนธาตุแสงเนี่ยได้ออกก่อนใช่ไหม ก็จะได้ turn นะครับแล้วพอเกรดตัวไหนถึงเนี่ยก็จะได้ออก turn แน่นอนนะครับผมซึ่งความหมายของมันน่ะคือ ถ้าเกิดว่าตัวไหนก็ตามที่ได้ออก turn นะครับมันก็คือ ทีมของเราอ่ะยิ่งออก turn ได้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งได้เปรียบในเกมนั้นๆมากขึ้น แล้วก็ได้โอกาสในการทำจังหวะในเกมหรืออะไรก็แล้วแต่มากมากขึ้นนะครับ ซึ่งเจ้าตัว Verdehile หรือเจ้าตัว Vampire Fire เนี่ยมันก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่มันช่วยทำการเพิ่ม Attack Bar หรือว่าเพิ่มโอกาสในทีมให้ทีมทั้งทีมนะครับเนี่ยปุ๊บ เนี่ยใช่ไหมมันก็จะมีความสามารถในการที่ถ้ามันตี critical หนึ่งครั้งเนี่ยนะครับมันก็จะเพิ่ม Attack Bar ให้ทีมเนี่ยได้ถึง 20%นะครับก็คือ 1 ใน 5 ของหลอด ตีติด critical 2 ครั้ง ก็คือจะเพิ่ม Attack Bar ให้ 40%นะก็คือแบบแทบจะครึ่งหนึ่งเลยนะฮะให้กับเพื่อนๆในทีมทั้งหมดนะครับซึ่งอันเนี้ยคือเหตุผลว่าทำไม เจ้าตัว Vampire Fire เนี่ยมันถึงเป็นตัวที่ได้รับความนิยมเยอะในการเล่นแบบแทบจะทุกคอนเทนต์แล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับก็จะบอกเพื่อนๆว่าเพื่อนๆโชคดีมากที่ ในยุคสมัยนี้ Vampire Fire เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะทำการฟิวชั่นได้แล้วด้วยนะก็สบายมากๆเลยนะครับเมื่อสามารถเข้ามาดูที่ Fusion Hexagram ตรงนี้ได้นะครับก็การฟิวชั่นแวมไพร์ไฟในช่วงแรกๆเนี่ยมันก็จะใช้ monster ที่เป็นวัตถุดิบดังต่อไปนี้นะเนี่ยก็จะใช้เจ้าตัว 4 ตัวนี้นะครับแต่ของผมมันโชคดีหน่อยก็คือมันได้ตัวที่เป็น 4 ดาวมาเลยนะครับแล้วก็ประกอบกับ quest ที่เราทำใน ในวิดีโอ tutorial ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือใน Challenge Quest เนี่ย เจ้าตัวDaily Dungeon อันนี้มันทำให้แบบเราสามารถที่จะ awake เจ้าตัว Vampire Fire ได้ดีขึ้นนะ Vampire Fire เนี่ยนะครับ คือหลังจากที่มัน awake ไปแล้วเนี่ย มันจะเพิ่มความสามารถของท่า passive ของมันนะ ก็คือมันจะเพิ่มท่า passive ขึ้นมา ก็คือชื่อท่าเลือดเดือดหรือว่า boiling blood นั่นเองนะครับ ท่านี้ทุกครั้งที่ Vampire Fire เนี่ยมันตีติด critical เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม attack bar ให้เพื่อนทั้งทีม 20%นะครับ เลยทำให้ผ่านแบบหลาย ๆ dungeon ได้อย่างแบบไอ้ smooth เรียบง่ายมาก คือในช่วงของ ID เด็กแรก ๆ เนี่ยเราคงยังไม่ได้เน้นในเรื่องของการทำเวลาหรืออะไรก็ตามนะครับ แต่ว่าในอนาคตในเรื่องของการทำเวลาหรือว่าเรื่องของโอกาสการชนะเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วแวมไพร์ไฟก็จะอยู่คู่กับ การลุยแทบจะทุก dungeon ของเพื่อนๆเลยนะครับ เนี่ยก็ rune นะครับแรกๆก็ไม่ต้องแบบเอ้ยก็ไม่ต้องซีเรียสมาก มันจะมีพวก rune blade ต่างๆที่เราได้ชุดแรกมาจากตัวด่านที่เราผ่านไปแล้วอ่ะเราก็ใส่ตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ทั้งหมดเนี่ย6ช่องเลยก็ได้นะ เพราะว่า rune blade เนี่ยคู่หนึ่งใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้เราได้crit rate bonus ขึ้นมา 12 นะ 3 คู่ก็ 36%อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยไปปรับเป็นแบบ rune ที่เป็นแบบ violent หรืออะไรในอนาคตก็ได้นะ ซึ่งตัวนี้ก็จะช่วยทำให้เราผ่านแบบในหลาย ๆ dungeon ได้ง่ายขึ้นได้ง่ายดายขึ้นมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ อย่างเช่นแบบว่าเอ้ยพวกแบบ dungeon อย่างเช่นพวกไคลอสอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็จะผ่านได้ค่อนข้างดีนะครับอย่างเช่นเราบอกว่าHall of Magic อย่างเงี้ยใช่ไหมบอก Hall of Magic B7 อย่างเงี้ยเราเอา Vampire Fire ใส่เข้าไป Vampire Fire เนี่ยมีความสามารถในการแบบทำให้มี Leader Skill ได้ด้วยนะฮะตัว Leader Skill เองอ่ะมันก็จะเป็นคล้ายๆกับว่า buff ผู้นำกองทัพอะไรอย่างนี้นะเนี่ยเห็นไหมฮะพอทำ Vampire Fire ตีติด critical ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยเห็นไหมว่าทีมเราเนี่ยจะมีโอกาสการเพิ่ม Attack Bar ขึ้นมาอีก 40%ซึ่งถือว่าเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นมิตรกับทุกคนในช่วงแรก ๆ เลยดีมากๆเลยนะครับเนี่ยก็การที่ทำให้ทีมของเราเนี่ยได้ turn เยอะๆอย่างเงี้ยมันก็จะผ่านได้หลายคอนเทนต์มากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็เพื่อนก็แนะนำเพื่อนๆให้มา fill ตัวแวมไพร์ไฟใช้กันนะ เพราะสุดท้ายแล้วยังไง late game มันก็ต้องใช้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นตัวที่มีประโยชน์มากๆเลยนะในการแบบแทบจะผ่านทุกคอนเทนต์เลย แล้วยังไงก็ได้ใช้ชัวร์ๆสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งของแวมไพร์ไฟเนี่ยข้อดีของมันคือมันเป็น monster ที่ต่อให้มันไม่ต้องอัพ skill เลย มันก็ใช้งานได้ดีนะครับในช่วงแรกๆนะซึ่งถือว่าแหลมมากๆเลยนะครับเนี่ยปึ๊บ buff ขึ้นมาใช่ไหมเนี่ยก็ทำให้ turn แทง turn ทีมเราเนี่ยสามารถแซงฝั่งศัตรูไปได้อย่างง่ายดายมากขึ้นไปด้วย นะครับ เนี่ยอันนี้ก็ชั้น B7 นะแวมไพร์ไฟนะครับก็เอาไว้ผ่านหลาย ๆ อย่างได้นะ อีกอันนึงที่ใช้งานได้ดีแน่นอนเลยนะครับแบบแทบจะทุกคอนเทนต์เลยนะการไต่หออย่างเงี้ยเราใช้แวมไพร์ไฟได้ด้วยนะก็แบบสะดวกสบายมากใช้คู่กับตัวที่เกมแจกมาอย่างเช่นฟรานอย่างเช่นเจ้าตัว Magic Knight ธาตุน้ำก็ถือว่าใช้งานได้ดีเช่นกันเลยนะครับดีทีเดียวนะ อันนี้ก็ผมก็ผ่าน Quest Summoners Way ไปก็เรียกได้ว่าหลายหลายขั้นแล้วนะครับเนี่ยแล้วก็ใช้กับฟรานใช่ไหมเราก็เอาไอ้เจ้า rune เซตพิเศษที่ได้มานะที่เป็น Swift เนี่ยใส่ให้ฟรานฟรานจะได้ buff ตัวแรกได้ก่อนด้วยนะครับ เนี่ยฮะก็ปุ๊บแล้วก็ buff เนี่ยแล้วก็เนี่ยต่อ turn เห็นไหมฮะ attack bar ขึ้นนะทำทีมฝั่งเราก็ลุกตีหนักเข้าไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ นะครับและการต่อ turn ก็จะช่วยทำให้ monster ตัวอื่นๆในทีมเนี่ย cooldown skill อะไรพวกนี้ก็จะเวียนได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยสำหรับเจ้าตัวแวมไพร์ไฟนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆที่ได้แวมไพร์ไฟนะครับผมก็ <laughs> อันดับแรกคือก็ห้ามกินด้วยประการทั้งปวงนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากนะคือแบบคนที่ไม่มีก็แนะนำให้ไปฟิวชั่นตัวนี้มาใช้งานกันนะครับสำหรับแวมไพร์ไฟนะครับก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์แล้วก็ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกได้ง่ายขึ้นว่าเราจะเอาตัวไหนปั้นในช่วงแรกๆนะครับก็แวมไพร์ไฟก็เป็นเป้าหมายตัวหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆมาทดลองใช้กันนะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เจอกันในวิดีโอหน้าเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในวิดีโอถัดไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย